เอาละครับทุกคนครับที่ผมพีอาดิกดอกแล้วก็วันนี้ฮะมีเรื่องด่วนนะก็คือไอเนี้ยคุณข้างๆเนี่ยไม่รู้ใช่คนไทยหรือไม่แต่ชื่ออูซี่นะไม่แน่ใจว่าใช่โปรหรือเปล่านะแต่ตามชื่อคลิปตามปกคลิปเลยฮะวันเนี้ยคือวันที่กูแพ้วันแรกอะแล้วก็ผนวกกับคลิปที่แล้วนะที่มันมีคนมาคอมเมนต์ว่าอะไรนะแน่จริงก็เอาตอนที่แพ้มาให้ดูบ้างสิอ่ะผมก็ไปตอบคนว่าโทษทีไม่เคยแพ้ฮะใช่ฮะแล้วครั้งนี้กูแพ้ครั้งแรก กูแพ้ครั้งแรกกูแพ้กับเบน แพ้ให้เบนซ์นะฮะอ่านี่ผมเอาซูปรามาขับแล้วอันนี้ที่จริงผมไม่ได้เข้าเกมมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ เออ ผมไม่ได้เข้าเกมมาเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งกลับมาเข้าอันนี้คือจะเข้ามาถ่ายรูปนะ เออ เข้ามาฟาร์มตังพอดีมีโปรเจกต์นะเอ้าเชี่ยโดนเฮียอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็กูแพ้แบบแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้ฝีมือนะแพ้โดนโกงนะไม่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 ได้บอกว่าเขาโกงนะ เออแพ้ว่าโดนเกมโกงข้ออ้างเงี้ยก็อ้างไปเรื่อยเลยเออ ก็ที่จริงอะผมไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้ว นั่นแหละคลิปล่าสุดลงแต่เนี่ยผมกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่รองรับ patch หน้าด้วย ก็เลยแบบอ่ะเข้ามาฟาร์มไว้ก่อนละกัน เออ แล้วก็ กำลังจะหาจังหวะถ่ายรูปสวยๆตอนนี้ผมฟาร์มเสร็จแล้วกำลังหาจังหวะถ่ายรูปสวยๆแล้วก็แบบเออพี่คนเนี้ยไม่รู้ว่าพี่หรือน้องหรือคุณนะเขามาท้าผมตอนผมกำลังหาฉากถ่ายรูปมันก็ลองด้วยอ่ะเพราะเพราะในห้องมีผมกับเขาอยู่แค่สองคนนะ ตรงนั้นอ่ะเออก็เนี่ยตามตามภาพว่ากูแพ้แพ้แบบ แพ้แพ้แบบฮะกูแพ้แพ้ไว้ชนในขอบไม่แค่ก็ยังงงเลยกูไปชนขอบตรงนั้นได้ไงอ่ะเออ นี่คือแบบมันตามไม่ทันแล้วไงคือแบบโอ้โดนขนาดนี้มันยังไงก็ตามไม่ทันแล้วนี่ผมก็เอารถที่ไม่ได้ถนัดมาด้วยอ่ากะว่าจะแบบมาถ่าย prop แบบถ่ายรูปสวยๆไว้ลงไว้ดูอย่างเงี้ยเออนี่ก็เนี่ยได้คลิปเลยพอดีเลยไม่มีคลิปลง <laughs> ใช่เราดูอยู่โอ้โหเป็นครั้งแรกที่กูแพ้แบบอนาถจิตอนาถใจมากแล้วแบบตามเขาไม่ทันเลยนี่เออซูเปอร์ผมคลาสหกนะเอออัพขึ้นคลาสหกแล้วแต่เป็นคลาสหกแบบของแดงของ racing นะไม่ใช่ของ ultimate นะขี้เกียจไม่มีตังค์ ใช่ แพ้ฮะผมเข้าเส้นชัยหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าวิผมแพ้ แล้วความที่ว่าแพ้ฮะแล้วกูผ่านฮะกูไม่ยอมฮะกูต้องชนะฮะก็เลยเอาอีกสักรอบฮะสี่หกสามฮะ ไปฮะอีกสักรอบ เออเห็นไหมเห็นไหมก่อนก่อนก่อนออกตัวผมจะนี่นะผมจะกดปิดเอ่อ traction กันนะแล้วพอออกตัวได้แป๊บหนึ่งผมก็จะเปิดละเพื่อให้ล้อมันไม่ฟรีก่อนตอนออกตัวแล้วก็เปิดให้ล้อมัน drift ได้เวลาตอนเนี่ยเห็นไหมการออกตัวกันแล้วแบบผมทำได้ดีกว่าทุกอย่างเลยนะเว้ยแล้วดูทำไมผมถึงแพ้นะแพ้กูแพ้โค้งเดิมๆอ่ะเอาง่ายๆกูแพ้โค้งเดิมเลยอะ <laughs> ที่เดิมๆที่แพ้แล้วมันก็แพ้เหมือนเดิม อันนี้ผมผมพยายามเชิญเกียร์เอารถลงแล้วพยายามปัด drift ละ เนี่ยปัด drift ยิงในตัดเพื่อให้แบบมันไม่แหกโค้งให้มันมีแรงส่งกลับไปเห็นไหมกูทุกอย่างกูมาดีมากกูสวยทุกอย่างอะแต่แต่กูแพ้ <laughs> แพ้ไงอะไปดู เห็นไหมเขาถ้าเกิดดูนี้ไม่ได้ไหมเขาจะออกซ้ายนะเขาจะเขาจะมีวงเลี้ยวที่กว้างกว่าผมนะเพราะเขาอยู่ซ้ายผมไม่รู้ไงผมไม่ได้เล่นด่านเนี้ยเออผมเลยอยู่เลนในแล้วผมต้องเบารถเยอะเห็นไหมไอ้เหี้ยแล้วเขาแซงกูแบบอย่างเงี้ย มึงดูแล้วเขาแซงแบบฮะ แล้วดูแล้วดูแล้วดูรถบรรทุกไอ้เหี้ยมึงเลี้ยวตัดหน้ากูเออผมลืมบอกว่าอ่าไอ้โหมดอะไรเนี่ยรถของเรากับรถเขาอ่ะมันจะเห็นไม่เหมือนกันนะเขาเห็นรถอีกแบบนึงผมจะเห็นรถอีกแบบนึงไอ้พวกรถบรรทุกอะไรพวกนี้นะเออเราเราจะเห็นเราสองคนจะเห็นไม่เหมือนกันทั้งเซิร์ฟอาจจะเห็นรถไม่เหมือนกัน ก็แพ้เหมือนเดิมฮะตรงนี้ แล้วด้วยความที่ว่ารู้ตัวว่าแพ้แล้วก็หมดไฟในการตามเพราะยังไงก็รู้ว่าตามไม่ทัน ก็เลยแบบไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตรงนี้ <laughs> ก็พยายามพยายามฝึกเข้าโค้งตรงนี้อยู่นะเพื่อแบบไปเอาคืนในรอบหน้า <laughs> เพื่อไปเอาคืนในรอบหน้าแล้วก็ไม่ทันนะยังไงมันก็ไม่ทันอยู่ดีอันนี้โอ้แย่มากแย่แย่รู้สึกแย่กับตัวเองมากที่กูต้องเอาคลิปที่กูแพ้แล้วมาลงเสียใจอะจะมีคนไม่ด่ากูไม่ได้เหี้ย ปกติทำแต่คลิปอะไรนะไปตบไปตบเทพใช่ไหมคนตบเทพอันนี้เหี้ยโดนไม่รู้ว่าเทพไหมแต่ผมไม่น่าไม่ไม่ว่าน่าจะไม่ใช่เทพเพราะว่าเขาเล่นเก่งมากเลยเขาเขาคุมรถได้ดีมากฮะแพ้รอบที่สองฮะ แล้วก็สันดานนะไม่ยอมฮะกูต้องชนะฮะ <laughs> กูต้องชนะกูบอกเลยกูต้องชนะไม่ชนะกูไม่ยอมมากดท้าแม่งด้วยไอ้ตัดไปอีกสักรอบ เอาใหม่ฮะเหมือนเดิมมา step เดิมเห็นไหมดูสีส้มอ่ะให้ผมปิด แล้วรอผมออกตัวล้อหมุนไปก่อนอ่ะผมจะไม่เบิ้ลรอบตัดนะผมจะไม่รอบตัดผมจะค่อยๆปล่อยตัวผมออกไปนะผมจะประมาณพันสองพันรอบสามสี่พันรอบมาเนี่ยแล้วค่อยออกตัวรถ โอ้ทุกอย่างมาดีเหมือนเดิมมาดีตั้งแต่ต้นนะดีต้นมาหืมเออผมบอกแล้วว่าซูเปอร์ฮะรอบปลายมาสู้ใครเขาไม่ได้ไม่หากูอ้างอีกเอ้ยอ้างก็อ้างไว้แต่ เฮ้ยรู้นะว่าเขาอยู่ในกลุ่ม Carx Street Community ไว้ถ้าเกิดอยู่ก็ไม่ใช่โหแรงมากนะแต่เขาไม่เบาเลยเหรอวะ <laughs> นี่ดูดิโอ้โหเข้าโค้งอย่างสวยอ่ะสวยเชี่ยเชี่ย ดูดิเขาสวย อันเนี้ยเมื่อกี้กูเห็นแล้วว่าเขาอยู่เลนนอกแล้วเขาแบบมาแรงมาเหนือกูเอาบ้างฮะกูก็อยู่ข้างนอกบ้าง <laughs> แล้วใช่อยู่ข้างนอกแม่งเลี้ยวเข้ามาง่ายมากมันตัดเข้ามาง่ายมากเลยอันนี้ผมเบารถเยอะไปหน่อยนะเลยแบบ เสียวๆนิดนึงอ่าโอ้โหดูดิสวยทุกทางฮะ ดูฮะแล้วกูมาแพ้เพราะอะไรฮะดูดีๆนะ มุมเดิมที่เดิมๆฮะตัดหน้ากูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบอะไร ตัดหน้ากูทำไม แล้วก็เนี่ยหมดไฟในการเล่นตรงนี้เลยแล้วก็ยังไม่จบฮะเดี๋ยวไปต่อเพราะยังไงเนี่ยผมรู้แล้วกูแพ้กูไม่ยอมฮะไปต่อเกมหน้า มาแล้วครั้งนี้กูกลับมาแล้วพร้อมกับลูกรักสุดที่รักสุดห่วงของกูฮะแล้วประเด็นคือตอนแรกผมว่าผมจะขับไปหาเขาแล้วแล้วนี่เห็นไหมไอ้ที่มันมารอกูตรงนี้เลย <laughs> มันวาร์ปกลับมาที่บ้านเดิมเหมือนกันเป๊ะอูซี่ตัวเดิมเป๊ะกูก็เลยจัดให้รอบนี้กูเอารถสุดแรงกูมาแล้วด้วยกูบอกกูไม่แพ้แน่ๆยังไงก็ไม่บอกรถเจอฐานนี้ด่านง่ายยังไงผมก็ไม่แพ้ต่อให้ผมพลาดโง่ยังไงกูก็ไม่แพ้ไม่มีทางแพ้ด้วยกูบอกเลยฮะดู บอกเลยอันนี้อันนี้เรียกว่ากูขี้โกงนะวันเนี้ย กูขี้โกงแบบว่ากูเอารถขับสี่มาแข่งไงแล้วแล้วมันขับสองไงเออขี้โกงอะไรนี้ผมใช้น้ำมันธรรมดานะเผื่อคนไม่เชื่อเดี๋ยวจบเกมนี้ผมไปเติมน้ำมันให้ดูเดี๋ยวผมใช้น้ำมันธรรมดานี่ผมเพิ่งฟาร์มเสร็จมา แค่ อาร์ สามห้าไปฟาร์มฟาร์มทางตรงเลย ดูดิโอ้โห ไม่มีทีท่าว่าจะแพ้ต่อยพลาดโง่ไอ้กูก็ไม่แพ้จริงๆอ่ะอันนี้ก็ เช็คเช็ดเช็คกระจกข้างหน่อยกระจกกระจกเปื้อนเช็ดหน่อย อันนี้ผมเอ่อไม่ได้ทำ อาร์ สามห้าวิ่งสี่ร้อย อาร์ สามห้าผมมาผมทำไว้ผมไม่ได้อัพไอ้ body ไงเออมันเลยวิ่งได้สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะที่ผมทำไว้ได้ฮะอันนี้ผมไม่ได้ใช้ใช้ช่วงล่างกับเอ่อเกียร์เซตนั้นผมกลับมาเป็นแบบให้มันคุมรถง่ายๆให้มันเลี้ยวเลี้ยวได้เออให้มันไม่ได้ตรงอย่างเดียวให้มันเลี้ยวได้อะอันนี้น้ำมันหมดนะเขายังอยู่นะเขายังอยู่ นี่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 เขายังอยู่นะนี่ยังอยู่ตอนแรกว่าจะท้าแม่งชนกูเลยเหี้ยก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนแล้วกันเพราะยังไงก็รู้แล้วแม่งไม่ไปไหนแน่ๆมันยังอยู่ตรงนี้แน่ๆเออรีบไปดูดูน้ำมันด้วยว่าน้ำมันธรรมดาไม่ใช่น้ำมันเหรียญทองผมบอกเลยน้ำมันเหรียญทองแบบแม่งแรงเกินมันคุมไม่อยู่อ่ะ เออแล้วกูไปกดทีละอันซ้ายทำไมวะไอ้เหี้ยทั้งที่กูก็กดฝั่งขวาแล้วก็รวบเดียวไปได้แล้วผมขับหานะผมขับหาก่อน แล้วเขาอยู่ไหน นี่นี่เขาเอารถมาทำเพิ่มเว้ยดูทุกคนเขาเอารถมาทำเพิ่มนี่เขาเอารถมาทำเพิ่มตรงนี้นะเว้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ชัดเจนคือเขาเอารถเข้าไปแล้วนะเออโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เขาทำรถเสร็จ มานี่เสร็จแล้วไปแล้วบอกเลยว่าด่านที่คุณจะเห็นต่อไปนี้ต่อให้รถคุณแรงแค่ไหนรถคุณเลี้ยวไม่ได้ก็ไม่มีความหมายฮะ แล้วก็ spoil แล้วว่าแพ้ฮะ อาร์ สามห้า กูแพ้ครั้งแรกอะ อะไรเป็นต้นเหตุของชื่อคลิปว่า อาร์ สามห้า แพ้ครั้งแรก <laughs> คือด่านเนี้ยคือรถขับสองผมว่าได้เปรียบเพราะว่ามันทางโค้งมันเยอะมันต้อง drift ไงมัน drift เพื่อปัดมันจะง่ายไงเออรถขับสี่ถามว่า drift ได้ไหม drift ได้แต่กูใจไม่ถึงพอกลัวพลาดแล้วแพ้สุดท้ายกูก็แพ้เหมือนเดิมหนูทางตรงกูทิ้งห่างแบบห่างเป็นทุ่งอ่ะก็มองแค่ไฟท้ายกูไปแล้วกันขิงขิงขิง แล้วพอถึงทางโค้งนี่ผมลืมเบรกไม่ใช่ว่าลืมเบรกมันมันเอารถไม่อยู่แล้วมันมาแรงเกินอ่ะเออ แล้วเขาไปนู่นแล้วเห็นไหมเห็นไหมเขารู้ทางเห็นไหมเขารู้ทางเขาเล่นบ่อยเห็นไหมไม่งั้นถ้าเกิดคนไอเทพทั่วไปยังไงเมื่อกี้มันจะมีช่องไอ้หลืบตรงนั้นชนยังไงก็ชนแน่ๆเขาคุมรถดีมากเลยดูดิ เนี่ยรถหลุดไปขนาดนั้นเขายังดึงรถกลับมาได้ไอ้เหี้ยสุดนะ เออ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องให้ drift เห็นไหมถ้าเกิด drift มันง่ายมันไปง่ายเออเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ เรียบร้อยฮะยังไงตามไม่ทันแล้วทางตรงมันเหลือแค่ตรงนั้นยังไงก็ตามไม่ทันตามทันไหมมันทันแต่อันนี้ผมโดนทิ้งไกลไปก็เลยแบบเออไม่ทัน โอ้ตอนแรกเกือบได้ใส่เพลงแล้วบัวชูชูเบ จู <laughs> ไม่ทันอ่ะเออเนี่ยโดนโค้งดักตรงนี้ไปก่อนเลยไม่ทันเขาไม่พลาดเลยอ่ะโอ้โหแย่มากฮะแย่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 เขาว่าแย่หยอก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  เนี่ยผมตามเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วตรงเนี้ย เพลงมา วอชูชูเว เวจูว้าว เรียบร้อยอะหมดหมดสิทธิ์นะชนรั้วตรงนี้คือหมดสิทธิ์แล้วไม่ทันละก็แพ้ตามสูตรนะแล้วก็ เย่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  แพ้แล้วก็ผ่านเหมือนเดิมอะเอาใหม่อะเอาจนกว่ากูชนะไม่ชนะกูไม่ยอมอะกูบอกเลย นี่นี่มันถอยมานะมันถอยมาหากูด้วยนะมึงดูนี่นี่มันถอยมานี่นี่เดินเดินเดินถอยมาแล้วนี่เอาอีกฮะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเอาทำมาสามห้ากูให้แพ้ ยอมไม่ได้กูต้องเอาอีกเอาจนกูชนะชนะเมื่อไหร่ค่อยพอบอกเลย เออขับสี่ขับสี่ผมจะเปิดเออจะปิด traction ไว้นะก็เหมือนเดิมเลยเห็นไหมไม่ทำอะไรเลย ไม่ถ้าเกิดขับสองอ่ะต้องเปิดแล้วค่อยปิดแต่แน่คือปิดตั้งแต่ต้นยันจบเลยเพราะมันไม่ฟรีอยู่แล้ว นี่นี่รอบนี้มาดีรอบนี้มาดีผมมาดีมากเลยแล้วก็โดนตัดหน้าชน คุย <laughs> พูดได้คำเดียวเลยว่าคุย ไอ้เหี้ยพื้นที่ตั้งเยอะมึงไม่ไปขับวะมึงขับมาชนกูทำไมเนี่ย ดูดิเขาโอ้โหเขาแทบไม่แหกโค้งเลยนะเขาแบบโอ้โหเขาคุมรถดีมากเลย เนี่ยวันนี้กูแหกเลยเนี่ยนะเกิดเป็นเทพทั่วไปเขาจะชนกันตรงนี้เยอะ เพราะกูเมื่อก่อนกูก็เป็นบ่อยชนตรงนี้เยอะนี่รถมันแรงเกินเนี่ยมันคุมไม่อยู่ปกติไอ้ด่านนี้ผมใช้ อาร์ สามสอง เออใช่ อาร์ สามสอง ผ่าน ก่อน อาร์ สามสอง ผมใช้ อาร์ สามสี่ ผ่านไปแล้วนะคันนี้ นี่อ่ามีพลาดมีพลาดมีพลาดแล้วกูก็สวมรอยต่อดีครับอ่าก็มีพลาดไปกันนี่ว่าเราอ่ะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์แล้วที่จะชนะข้าได้เจ้าไม่มีทางชนะข้าอีกแล้ว โอ้ยเฮียมึงก็โหดเกินไอ้เฮียมึง เห็นไหมเห็นไหมกอกลับไปดูกอกลับไปดูไอ้เฮีย มึงก็สุดเกินนี่นี่นี่เห็นไหมเขากลัวแพ้นี่เขาโลกแล้วนะนี่เขาโลกแล้วนะเอ้เขาโลกแล้วเขากลัวแพ้เรียบร้อยเกมนี้เป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยฮะ ไอ้เหี้ยคือมึงสุดเกินถ้าช็อตออกมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยก็สุดอ่ะ <laughs> ใครดูจบตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกนะว่าไอตอนสิบเอ็ดนาทีเป็นไงเหี้ยสุดสุดสุดแบบสุดจริงๆอ่ะ เรียบร้อยที่หนึ่งแล้ว เนี่ยผมบอกแล้วผมผมก็แพ้ไม่กี่ครั้งหรอกเออ อาร์ สามห้า ผมนี่คือพ่อลูกสถาบันอยู่แล้วอะคือที่สุดของที่สุดของที่สุดนะอันนี้เขาอยู่ไหนวะ ไปเดี๋ยวไปแข่งกันอีกรอบนึง อ่ะเนี่ยเนี่ยที่เนี่ยผมจะจอดถ่ายรูปนะให้เขาแบบมันจอดข้างๆดูแต่เขาไม่จอดกับผมอ่ะเขาเขาจะแข่งอย่างเดียวแหละเขาจะกดแข่งกับผมอย่างเดียวเลยแต่ผมอยากถ่ายรูปมากเลยก็เลยแคปไปปุ๊บเนี่ยแคป ถามว่าทำไมต้องแคปเป็นหน้าจออย่างนี้คือมันจะได้คุณภาพความละเอียดภาพที่ชัดกว่าที่จะแคปกดปุ่มแคปในตัวเกมเพราะนั้นคือภาพแตกมากเลยใน iPad นะ ก็นี่มาเซียนหรอเซียนหรอเราเซียนหรอเซียนหรอมาเซียนหรอเซียนหรอนี่กดท้ามาแล้วจัดไปครับ รอบสุดท้าย แล้วก็ทุกคนก็รู้รู้ผลกันอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดผมได้จับ อาร์ สามสิบห้า แล้วชินมือเมื่อไหร่ฮะ ชนะทันทีฮะ <laughs> วิเลตร้อยกูแตกอ่ะคุณไม่รู้สึกอะไรแล้ววิเลตร้อยกูแตกไปแล้วอ่ะโอ้เย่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  นะหวังว่าเกมนี้คงไม่มีใครมาตัดหน้าอายเกือบแล้วดีมึงไม่เลี้ยวตัดหน้ากูมีอีกไงสลัดผัก อันนี้ก็คือบอกกดในตัดอย่างมั่นใจฮะไปอย่างแรงนะ ในเมื่อรถเราเลี้ยวไม่ได้ฮะทางตรงคือคำตอบฮะ <laughs> ทางตรงคือคำตอบในเมื่อรถมันเลี้ยวไม่ไปฮะนี่แล้วเขาพลาดนี่ดูเขาโลกแล้วเนี่ยเราบอกแล้วว่าเขาโลกแล้วเขาแพ้ผมเขาโลกแล้วเนี่ย เออ บอกเลยยังไงก็ตามผมไม่ทันนี่นี่พลาดพลาดชนโอ้โหความเร็วตกเยอะเลยนะนี่ไม่ใช่พลาดพลาดพลาดแหละพลาดพลาดเขาอ้างอย่างนี้ <laughs> อ้างไปเรื่อย อันนี้ผมไม่กดดิฟแต่คือแบบกะจะรอให้เขามาแซงอ่ะนี่ขิงไปอีกเหี้ยแล้วมึงดูรถบรรทุกไอ้เหี้ย เห็นไหมเห็นอะไรไหม เห็นนะว่ารถบรรทุกอยู่ๆมันก็บลึบขึ้นมามันบลึบขึ้นมา ไอ้เหี้ยอยู่ๆอันนี้นี่คือเขาโลกนะเขาชนนะต่างกับการเข้าโค้งเกมที่แล้วของเขามากกันเมื่อกี้เขาดิฟมาอย่างสวยนะนี่คือเขาโลกแล้วนะ แล้วก็ยังไงผมก็ชนะตามติดแค่นี้รถยังไง อาร์ สามสิบห้า ก็แรงกว่านี่บินไปแล้วอะ ผมไม่ได้เบียดเขานะคือเบียดกันทั้งคู่แล้วรถเขาเบากว่าผมนะเขาก็เลยบินนะผมไม่ผิด อ้างไอ้เหี้ย กูเนี่ยอ้าง เรียบร้อยฮะทุกคน เห็นไหมผมก็แพ้ไม่กี่ตา โอ้โห ก็ สนุกสนุกครับคลิปนี้ผมไม่ได้เตรียมกับคนคนนี้เขาคือใครผมไม่รู้นะอยู่ๆเขาก็มาท้าแข่งกับผมนะแล้วก็อันนี้เขาก็หนีหายผมไปแล้ว <laughs> ก็คลิปนี้ใครชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้กด subscribe แล้วก็บีบอยครับบาย